มามาครับมาครับมาดำครับผม นี่กำลังดำลูกครับ ดำหน้าแห่งครับผม ดำหน้าแห่งครับพนักงานยังซอยกันอยู่เลย เออ ซื่อๆ <laughs> หนาวครับตรงนี้ หนาวอากาศเย็นมากเลย ดำหน้าแห่งครับ ดำลูก อู้ไปกินสุดหูลูกตา บรรยากาศอยู่ครับบนบน อันนู้นก็คำเข้ามา ยังมีต้นไม้เลย อ่าชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อย เออแก้ว
สู้ตายค่ะ
ของแท้ของแท้นี่แหละของแท้ ดำหน้าแห่ง นี่ของแท้นี่ ถุงรองเท้าเหลืองเหลืองนี่
ตอนเย็นนี่ของของแท้เนี่ยตอนเย็น
ตอนค่ำไปก็จะได้ไปแก้จ้ะ ตอนนี้ของแท้อยู่ตอนค่ำก็ไปได้ไปแก้ตัว เก็บปวด โอเคครับผมบ๊ายบาย